병사 두 명은 억류한 채
สวัสดีค่ะพบกับออมสินนะคะ
작전 시 간까지
ช่องออมสิน and อลิซ TV นั่นเองนะคะ ขอโทษทีค่ะคือเมื่อกี้เปิดอันนี้ค้างเอาไว้นะ
특작 군 영을 세 명 내려보내 서 전쟁이라도 하겠다는 겁니까?
ก็ ที่วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวาดรูปแบบอันนี้กันนะคะเออไอไอตรงนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะ
부활을 위 한 부활입니 다. 이 무장지대 내서 는 먼저 사격 하는 쪽이
พี่ทำไว้อะไรพี่ก็เอ่อทำไว้เล่นๆเฉยๆนะคะ
정전 협정 위반입니다. 국 자회담에 유리 한 협상 구도를 세우는 데
ก็คือวาดอะไรประมาณนี้
우리 군이
น่าจะสงสัยกันอันนี้คืออะไรวาดเล่นเฉยๆโอเคค่ะ
먼저 무 력을 사 용하도 록 자극하 는 게 목적입 니다.
มาดูกันว่าแบบนี้พี่จะสอนยังไงมาดูกัน
그래 서
ตอนแรกกดเข้าไปที่รูปบวกแล้วก็กดคำว่าโอเคเลย
부활이 넘어가
เพราะพี่ตั้งไว้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มากดที่มันจะเป็นเหมือนรูปภูเขาตรงนี้นะคะตรงนี้เลย
그렇다 고 우리 병사들 이 공중에서 잡힌 건
แล้วเราก็
대로 두고 볼 수 만은 없는 거 아닙 니 까?
เลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็มันจะเจอรูปกระรอกตรงนี้นะคะ
조용 히 돌려보 내야죠.
เสียงมันอาจจะรบกวนนิดนึงนะเพราะว่าเราอยู่ในบ้านนะคะ
특전사 알파팀 은 작전 지 역에 투입됐 습니다.
เราไม่ได้ถ่ายข้างนอก โอเคค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่รูปกระรอกที่มันจะมี A N I M A L นะ แล้วก็ G R
준 비! 이 준 순장!
A Y หนึ่งแปดหนึ่งเออไม่น่าจะรู้แล้วเนาะไม่ต้องพูด
알파 팀 일 시진 대입니 다.
โอเค
지금 부터 작전 통제합니다. 우리 알파 팀이
ก็กดเข้ามาก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเจอรูปกระต่ายอันนี้ คือขอเอาเป็นรูปกระต่ายอันนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันทำง่ายสุด แล้วก็ขยายเวลาปรับปรุงให้มันแบบ เออ มันเข้ากับใบงานของเรานะคะ เสียงทีวีอาจจะสะทกสะท้านไม่เป็นไรเนาะ
지금 뭐 하시는 겁 니까? 의무장이 니까
โอเค แล้วเราก็จะกดเข้าไปที่ฟิลเตอร์ตรงนี้
감독 대하다고요.
ที่มันจะเป็น F กับ X อะทุกคนขอเรียกว่า เอฟ เอ็กซ์ แล้วกันนะ ไม่เรียกว่าฟิลเตอร์นะ มันยาว เราก็เลื่อนเลื่อน อันนี้พี่เลื่อน และกดเข้ามานะ แล้วก็เราก็ค้นหาคำว่าค้นหากรอบนะ แล้วเราก็เลื่อนคำว่าดำกับขาวให้สุดเลย แล้วเราก็กดตกลงตรงนี้ก็คือกดที่มันจะเป็น
이제 그만하 자. 훈련 보내줄 게. 적당히 물 러날 것 같아 보이지 않았습니다.
รูปอะไรนะ ติ๊กถูกอะมั้ง
들어가죠.
แล้วก็กดรูป X นะฮะ แล้วก็เราก็เราก็มากด
뒷번 송신
ที่มันจะเป็นเออไม้กระทาวิ่งวิ่งอะคืออะไร
민 과 함 께 들어간다. 피콜로 병신 위치하고 가겠습니다.
ทนทานวิเศษคืออะไรสักอย่างแหละ แล้วก็กดเข้าไปที่มันจะเป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ข้างในตัวน้องกระต่ายทั้งสองตัวเลยนะ
폭 발구 설치 완료. 헬리콥터가 작전 대기하겠습니다.
แล้วเราก็กดเข้ามาที่แปรงสี
폭 탄물 말입니까? 그럼 저 두 분은 어떻습니까?
เราก็เลือกสีอะไรของเราก็ได้
협상 실 패 시
หรือว่าเอาสีเดียวก็ได้นะทุกคน
최 후 수단입니 다.
เพราะว่าเราไม่ต้องใช้หลายสีนะ แต่พี่ชอบเอาแบบ
퇴 로 는 열어준 다.
ชอบเปลี่ยนสีเนาะเออ
이제 그 만하고 가라.
โอเค พอวาดแบบนี้เสร็จ
날 밝으면 상황 복잡해져.
แล้วก็กดคำว่าที่เอฟเอ็กซ์
보내줄게 빨리 가 자.
แล้วเหมือนเดิม แล้วก็กดคำว่า เออลืมลืมลืมกดอันนี้ก่อนนะ ที่มันจะเป็นทนทานวิเศษนี่แหละ ไม้กระทาวิเศษอะไอสีฟ้าๆ แล้วก็กดคำว่า เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิม แล้วก็กดค้นหากรอบเหมือนเดิม ขอบ เออไม่ใช่ขอบ กรอบ ขอบ ค้นหาขอบ เย่ได้แล้ว แล้วก็เลื่อนเหมือนเดิมเลยค่ะยำขาว แล้วก็กดติ๊กถูก กดกากบาท แล้วก็กด เอฟ เอ็กซ์ เหมือนเดิม <laughs> พี่จะออกมาทำไมเนี่ย โอเค
그냥은 못 간디.
ก็เลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆอุ๊ยเลื่อนเกินเลื่อนเกิน แล้วก็กดคำว่าคืออะไรก็ได้หามาเถอะ
정 대 신 특 전사 정도는 때려잡고 돌아가야
เออ แวววาวดาดานนอกกรอบ
공 안 국전 사.
ค้นขอบนอก อะไรนี่แหละก็ได้ เนี่ย พี่จะเลือกเป็นแวววาว ที่มันจะมีแวววาวลำหน้าก็ได้ เพราะว่ามันแวววาวไงสว่างสวย อ่ะ เรียบร้อยแล้วก็กดติ๊กถูก แล้วก็กดกากบาท หรือน้องๆจะไม่เติมอะอะไรข้างหลังก็ได้นะ แล้วแต่น้องเลย ส่วนพี่เติม <laughs> เพราะว่าพี่ว่ามันสวยดีเวลาเติมข้างหลังเนี่ย พี่จะเติมเป็นสีดำนี่แหละ ได้ยินเสียงดาบไหมคะทุกคน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องออมสินอาริสทีวีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย